Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะฮะ กับรายการวันรีวิว <laughs> ทุกคนฮะ วันนี้ฮะ ผมอยากนำเสนอมากเลยอะมันคือขนมปังใช่ปะวะเขาเรียกขนมปังไหมไม่รู้อะแต่น่าจะขนมปังเป็นไส้ฮอกเอ่อครีมนมสดฮอกไกโดอะคือแบบแม่งดีดีมากเลยทุกคนอร่อยมาก ผมลองมาแล้วนะฮะ แล้ววันนี้ผมจะมาให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่ามันดีขนาดไหนนะครับ นี่คือ LittleC อ่ะ LittleC ครับ เห็นไหมฮะทุกคน นี่คือ LittleC เป็นขนมปังครีมนมสดฮอกไกโดนะฮะ แล้วมันก็จะมีไส้ช็อกโกแลตด้วย แต่ไม่เคยจะไปซื้อทันสักทีนะฮะ <laughs> นี่ผมได้แค่ครีมนมสดนะครับ ก็คือเขาเขาจะจัดเหมือนอีเวนต์นะฮะ ไม่มีแฟรนไชส์เขาจะจัดเหมือนอีเวนต์ก็คือเขาจะไปแต่ละจังหวัดจังหวัดนะฮะ ก็คือแล้วแต่ว่าเขาจะเลือกลงที่ไหน ซึ่งครั้งนี้ครับเขามาที่อุดรครับ ตั้งแต่วันที่เอ่อจำไม่ได้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ แต่วันมันมันถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นคนอุดรนะครับ ใครเห็นคลิปนี้นะครับ คุณยังไปทันอยู่นะครับ มันจะเหลือเวลาอีกทั้งหมด หก วันนะฮะ คุณไปเถอะ เชื่อผมต่อคิวอะแถวยาวก็จริง แต่มันไม่ได้นานขนาดนั้น คือผมผมอะเข้าใจตอนแรกเว้ย ผมเดินไปปุ๊บ ผมเห็นแถวอะยาวมาก ผมก็ไม่กล้า ผมก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปต่อแถวอะเพราะว่าเราก็ต้องทำอะไรอีกหลายอย่าง กลัวแบบมันจะนานครับ แต่มีวันหนึ่งผมตั้งใจว่า เฮ้ยวันนี้ต้องกินว่ะ วันนี้ต้องกินให้ได้ แล้ววันนั้นผมว่างด้วยไง ผมก็เลย เออ ลองต่อแถวดูก็ได้วะ นานแค่ไหนก็ต้องรอแหละ อยากลองไง พอไปถึงปุ๊บ เฮ้ย แถวแบบยาวมาก ยาวมากๆ ใช้คำว่ายาวมากๆ แต่ทุกคนครับ แต่ว่ามันต่อแค่ สิบห้านาทีเองอะไม่นานนะ ในความคิดผมผมว่าไม่นาน เขาบอกว่าคนที่เคยต่อนานสุดอะครึ่งชั่วโมงเองนะ ซึ่งของผมอะประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วเราได้ของอร่อยมากิน ผมบอกเลยว่าอร่อยมากๆ นี่ครับ LittleC เขาจะเป็นถุงนี้ครับ ซึ่งเขาจะขายแยกก็คือถุงหนึ่งเนี่ย ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับทุกคน ซึ่งเน้นๆที่ไส้เลย แป้งเขาก็อร่อยมาก หอมครับ หอมมากๆ แต่เขาขายแบบยกชุดแบบนี้ แบบถุงหนึ่งเนี่ย มีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ ห้า ชิ้นนี่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ห้า ชิ้นแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นทุกคน คือมันคุ้มอ่ะ คุ้มมาก แล้วก็ถ้าเกิดใครจะซื้อแบบกล่องครับ แบบกล่องเลยอ่ะ เขาจะให้ทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ หก ชิ้นเขาให้แค่ เอ้ย ไม่ใช่ดิ หก หก ชิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หก ชิ้นได้กล่องด้วยนะฮะ ก็น่าจะขายกล่องกัน <laughs> หยอกหยอกหยอก ยังไงก็ไปลองต่อคิวแล้วก็ไปซื้อดูนะครับทุกคน นี่ วันนี้ผมมีไส้ครีมนมสดที่จะเอามาให้กับทุกคนได้ดู ดูผมกิน <laughs> ผมบอกเลยว่าผมจะกินแบบยั่วๆ หลุดนะแป้งมันบางอ่ะ นี่ทุกคนมองเห็นปะวะ ฮัลโหล ทุกคนไส้ดูดูผมจะบีบไส้ดูจืดเฮ้ยเดี๋ยวหล่นหล่น <laughs> ดูนะครับทุกคน อือหือ ดี โคตรอร่อยทุกคน อืม อืม ดีมากเลยทุกคนครับไปซื้อเถอะดีจริง LittleC เข้าได้นะ <laughs> ทุกคนผมจะบอกกับทุกคนเลยนะว่าเอ่อถ้าเกิดสมมุติว่าทุกคนขี้เกียจไปรอ ช่วงนี้เขาจะมีคนรับหิ้วนะฮะทุกคนสามารถ ไปฝากรับหิ้วได้นะถ้าไม่อยากไปรอเองอ่ะ เสียดายไส้อ่ะ อืมเฮ้ยไส้เน้นๆอ่ะ อืมอืม อืมสุดยอดเลยอ่ะผมบอกเลยว่าผมนี่แทบจะไปต่อแถวกินทุกวันนะครับ เพราะมันอร่อยมาก ผมจะพูดถึงรสชาตินะสำหรับช็อกโกแลตอ่ะผมไม่เคยไม่เคยลองนะครับแต่ครีมนมสดเนี่ยผมจะบอกทุกคนว่าทุกคนดูอาจจะดูว่าเฮ้ยแม่งหวานมากหวานมากหวานเลี่ยนแน่นอนสำหรับตัวผมนะหวานจริงครับแต่มันไม่ได้หวานมากเกินไปมันหวานแบบพอดีพอดีอ่ะหวานแบบติดหวานอ่ะใช้คำว่าติดหวานดีกว่าแล้วมันมันไม่หวานจนแสบคอครับทุกคนมันดีมากแล้วแป้งเขาแบบหอมไม่รู้หอมแป้งหรือหอมไส้อะ <laughs> แต่หอมอ่ะแล้วแบบกินเข้าไปแบบอือหือดีเนี่ยอืม ดมดูอืมเออกลิ่นแป้งหรือกลิ่นปากวะเนี่ย ดีทุกคนเชื่อผมใครยังไม่ไปลองไปลองเลยนะครับใครอยู่อุดรรีบไปนะครับเพราะว่ามันหมดวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับยี่สิบเจ็ดธันวาสองห้าหกสามเท่านั้นนะครับใครยังไม่ได้ไปลองไปลองซะใครที่ที่คิดว่าเอ่อจะไปกินแล้วก็กลัวกลัวว่าเฮ้ยวันนี้เราไม่ได้กินว่ะแต่ว่าเราว่างพอดีเราไปซื้อไว้กินวันหลังได้ไหมได้นะครับได้เท่านั้นได้อย่างเดียวเลยเพราะว่า LittleC เนี่ยเขาอยู่ได้สี่วันนะครับทุกคนเขาอยู่ได้ทั้งหมดสี่วันซึ่งเมื่อวานผมก็ไปผมก็ว่าจะซื้อกลับมาก็ไม่ผมก็เลยไปซื้อแล้วก็ผมก็มากินนะครับนี่อร่อยแต่ไว้ได้สี่วันนะถ้าเกิดทุกคนอยากกินอ่ะสมมติว่าเฮ้ยวันนี้ไม่อยากว่ะแต่พรุ่งนี้อาจจะอยากก็ได้ไปซื้อไว้นะครับถ้าเกิดว่างไปซื้อไว้เลยราคาไม่แพงครับทุกคนนี่ถือว่าถูกมากเลยนะครับสำหรับรสชาติอย่างนี้นะถือว่าถูกมากๆอืมกินไปบ่นไปนะก็อร่อยก็ไม่ได้จะยั่วหรอกครับแต่มันอร่อยมากเลยอ่ะ LittleC มันก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยอืมอืมอืมเค็มมือตัวเอง <laughs> โอเคเดี๋ยวคลิปจะสั้นไปอีกสักชิ้น <laughs> อีกสักชิ้นยั่วๆได้ไหมจ๊ะมาทุกคนผมจะกินยั่วทุกคนแบบสุดๆกับชิ้นชิ้นนี้ ถ้าเกิดทุกคนที่ยังไม่ได้กินข้าวหรือทุกคนที่กำลังหิวอยู่ กรุณานะครับอย่าเปลี่ยนช่องนะฮะรีบๆดูไว้คุณจะได้อยาก แล้วคุณก็ไปลองซะแล้วคุณก็จะบอกว่าเฮ้ยมันคุ้มกับการที่เราอยากแล้วเราอยากลองเราต้องไปต่อแถวคุ้มค่าแนะนำถ้าจะซื้อทีอ่ะอย่าซื้อแค่ถุงเดียวอย่าซื้อแค่ชุดเดียวซื้อสักสองชุดขึ้นไปนะครับไม่งั้นมันไม่คุ้มกับการไปต่อแถวหรอกครับซื้อสักสองนะดูผมจะกินให้ทุกคนดู อืม เห็นปะ อืม <laughs> ไส้เน้นๆ กัดยังไงก็โดนไส้ ตอนนี้ค่ะ ผมคิดว่าคนที่กำลังดูผมอยู่คงจะหมั่นไส้ผมเป็นยั่วอะไรขนาดนั้นใช่ไหมแต่ไม่สนเพราะว่ามันอร่อยอืม ดีอืม ดูดิ นี่คือครีมเห็นไหมวะนี่คือครีมนะครับดีมากเลยอะทุกคน อยากกินแล้วล่ะสิ <laughs> ถ้าอยากกินแล้วอะรออะไรล่ะครับไปสิไปต่อแถวพิกัดอยู่ที่เซ็นทรัลอุดรนะชั้น จี นะครับหน้าท็อปหน้าท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไปซะของแซ่บรีบๆไปซื้อเดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะจ๊ะแนะนำให้ไปก่อนสักให้ไปก่อนช่วงทุ่มอ่ะเพราะว่าช่วงทุ่มหนึ่งของน่าจะเริ่มหมดแล้วรีบไปนะจ๊ะ อร่อย <laughs> สุดท้ายนะครับสุดท้ายนี้เลยนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวขึ้นหมดแล้ว มาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผมด้วยนะ sub ยังน้อยอยู่เลยอ่ะอย่าลืม subscribe ด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะไว้มีคลิปใหม่ๆมาจะได้มาดูกันเร็วๆนะแต่ตอนเนี้ยที่ไม่ค่อยลงคลิปไม่ใช่อะไรหรอกคนดูน้อยอ่ะยังไงกดช่วยแชร์กันออกไปกันด้วยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเอ่อยอดวิวเยอะๆผมสัญญาผมทำคลิปทุกวันเลยนี่เป็นไงอย่าลืมแล้วมาเจอกันกับ One Shot Studio นะจ๊ะบ๊ายบายวันนี้วันรีวิวไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.